สัตทิงกับปริพาชกะปริสายะด้วยบริษัทคือปริพาชกมหติยาหมู่ใหญ่เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นมันเตตวาขึ้นมานะครับปรึกษากันแล้วว่าไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายปปชิตสามะจักบวชสันติเกในสำนักตัสสะสัญชยัสสะของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยนั้นอิติดังนี้ อุยโยเชตวาส่งไปแล้วปัญจมานวกะสตานิซึ่งร้อยแห่งมานพห้าทั้งหลายวจเนนะขึ้นมานะครับด้วยคำว่าตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายขเหตวาพาเอา สิวิกาโยจะซึ่งวอทั้งหลายด้วยระเถจะซึ่งรถทั้งหลายด้วยคัจฉะจงไปอิติดังนี้ปปจิงสุบวชแล้วสันติเกในสำนักสัญชยัสสะของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยสัททิงกับมานวกะสเตหิด้วยร้อยแห่งมนุษย์ทั้งหลายปัญจหิห้า สัญชโยนว่าปริพาชกชื่อว่าสัญชัยอติเรกะลาภัคคะยะสักคัปปโต เป็นผู้ถึงแล้วซึ่งลาภอันเลิศและยศอันเลิศอันยิ่งเกินอโหสิได้เป็นแล้วปัฏฐายะจำเดิมเตสังปัปปจิตะกาลโตแต่การแห่งชนทั้งหลายสองเหล่านั้นบวชแล้ว เตทเวชนานว่าชนทั้งหลายสองเหล่านั้น ปริคานิตวาเล่าเรียนแล้วสมยังซึ่งลัทธิเป็นเหตุรู้สัญชยสะของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยสัพพังทั้งปวงกติปาเหนะเอวะโดยวันเล็กน้อยนั่นเทียว ปุจฉิงสุถามแล้วว่าอาจริยะข้าแต่อาจารย์ ชานะนะสมโยอันว่าลัทธิเป็นเหตุรู้ ตุมหากลางของท่านทั้งหลายเอตโกวะ มีประมาณเท่านี้เทียว กิงหรืออุทาหุหรือว่า อัตถิมีอยู่อุตริงปิแม้ยิ่งอิติดังนี้ วจเนขึ้นมาพระวุตเตนะครับครั้นเมื่อคำว่าชานะนะสมโยขึ้นมานะครับอันว่าลัทธิเป็นเหตุรู้เมของเราเอตโกวะมีประมาณเท่านี้เทียวสัพพังชานะนังอันว่าความรู้ทั้งปวงตุมเหหิอันท่านทั้งหลายยาตังรู้แล้วอิติดังนี้สัญชเยนะอันปริพาชกชื่อว่าสนชัยวุตเตกล่าวแล้วเตทเวชนานว่าชนทั้งหลายสองเหล่านั้นจินตยิงสุคิดแล้วว่าเอวังภาเวครั้นเมื่อความเป็นอย่างนั้นสติมีอยู่พรหมจริยวาโส อันว่าการอยู่เพื่อพรหมจรรย์สันติเกในสำนักอิมัสสะสันทยัสสะของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยนี้นิรัตถโก เป็นกิริยาไม่มีประโยชน์โหติย่อมเป็นไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายนิขันตาออกไปแล้วคเวสิตุงเพื่ออันแสวงหาโมกขธรรมมังซึ่งธรรมเป็นเครื่องหลุดพ้นตรงนี้ขันตาจะแปลว่าเป็นผู้ออกไปแล้วก็ได้นะครับเราเติมอัมหะย่อมเป็นเข้ามานะครับโสโมกขธรรมโม อ่านว่าธรรมเป็นเหตุหลุดพ้นนั้นอัมเหหิอันเราทั้งหลายณสกาไม่อาจอุปาเทตุงเพื่อให้เกิดขึ้นสันติเกในสำนักอิมัสสะสัญชยสะของปริพาชกชื่อว่าสัญชัยนี้ประโยคสกาตัวนี้เป็นประโยคกรรมวาจกนะครับปณะก็ชัมพุทีโปอันว่าชมพูทวีปมหาโขเป็นทวีปใหญ่แลโหติย่อมเป็นไม่อย่างนั้นว่าเราทั้งหลายจรันตาเที่ยวไปอยู่คามะนิคมะชนะปะทะราชธานิโย สู่บ้านและนิคมและชนบทและราชธานีทั้งหลายและพิสามะจักได้อาจริยังซึ่งอาจารย์กันจิบางคนโมคธรรมเทศกังผู้แสดงซึ่งธรรมเป็นเหตุผลอัตถาแน่แท้อิติดังนี้ชนาขึ้นมานะครับอันว่าชนทั้งหลายวะทันติย่อมกล่าวว่าสมณะพรามนาอันว่าสมณะและพราหมณ์ทั้งหลายบัณฑิตาผู้ฉลาดอัตถิมีอยู่ยัตถะยัตถะฐานีในที่ใดๆอิติดังนี้ เตทเวสหายกาอันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นคันตวาไปแล้วตัทธะตัทธะฐานีในที่นั้นๆกโรนติย่อมกระทำสากัดฉัง ซึ่งการสนทนาปัฏฐายจำเดิมตะโตกาลโตแต่การนั้น อันเยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าอื่นณสโกติย่อมไม่อาจกเถตุงเพื่ออันกล่าวเตหิปุถะปัญหัง ซึ่งปัญหาอันสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นถามแล้วปณะแต่ว่าเตทเวสหายกาอันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นวิสัชเจนติย่อมแก้ปัญหังซึ่งปัญหาเตสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้น เตทเวสหายกาอันว่าสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นปริกันหิตวา สอบสวนแล้วสกละชมพุทีปังซึ่งชมพูทวีปทั้งสิ้นเอวังอย่างนี้นิวัติตวากลับแล้วอาคันตวามาแล้วสกัดฐานังเอวะสู่ที่อันเป็นของตนนั่นเทียว อากังสุได้กระทำแล้วกติกัง ซึ่งกติกาว่าโกลิตะแน่โกลิตะสัมมะผู้สหายอัมเหสุในเราทั้งหลายหนาโยปุคโลนว่าบุคคลใดอธิคัจติย่อมถึงทัพอมตังซึ่งทำอันไม่ตายแล้วปะทังกรโสปุคโลนว่าบุคคลนั้นอาโรเจตุจงบอกสายกัสสะแก่สหายอิตรัสสะนอกนี้อิติดังนี้เตสุทวีสุสหายเกสุครั้นเมื่อสหายทั้งหลายสองเหล่านั้นกัตวากระทำแล้วกติกังซึ่งกติกาวิหารันเตสุอยู่อยู่ เอวังอย่างนี้สถานว่าพระศาสดาปัตตวาเสด็จถึงแล้วราชคหังซึ่งเมืองชื่อว่าราชคฤห์วุตตานุกมีนะตามลำดับแห่งคำอันข้าพเจ้ากล่าวแล้วปฏิคเหตวาทรงรับเฉพาะแล้วเวลุวนังซึ่งพระเวลุวันวิหารติประทับอยู่เวลุวเนในวิหารชื่อว่าเวลุวันตะทาในการนั้นอัสสชิตเถโรอ่านว่าพระเถระชื่อว่าอัสสชิอัพพันตเร ในภายในปัญจวัคคียานัง แห่งภิกษุทั้งหลายผู้นับเนื่องแล้วในพวกห้าอันตเรในระหว่างอรหันตานังแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายเอกสัตถิยา61อุยโยชิตานังผู้อันพระศาสดาทรงส่งไปแล้วรัตนัตยคุณปกาสนัตถังเพื่ออันประกาศซึ่งคุณแห่งหมวดสามแห่งรัตนะวจเนนะขึ้นมาตรงนี้นะครับด้วยพระดำรัสว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายตุมเห็นว่าเธอทั้งหลายจรถะจงเที่ยวไปจาริกังสู่ที่จาริกพหุชนะหิตายะเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนมากอิติดังนี้เป็นต้นปฏินิวัตติตวา กลับเฉพาะแล้วอาคโตมาแล้วราชกหังสู่เมืองชื่อว่าราชคฤห์อาทายะถือเอาแล้วปัตตะจีวรังซึ่งบาทและจีวรปาวิสิได้เข้าไปแล้วราชกหังสู่เมืองชื่อว่าราชคฤห์บินดายะเพื่อก้อนข้าวปาโตวะในเวลาเช้าเที่ยวปุณทิวเสในวันรุ่งขึ้นตัสมิงสมเยในสมัยนั้นอุปติสสะปริพาชโกอันว่าปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะกัตตวากระทำแล้วภัตตกิจจังซึ่งกิจด้วยภัตปาโตวะในเวลาเช้าเที่ยวคัจฉันโตไปอยู่ปริพาชการามังสู่อารามของปริพาชกทิศวาเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระจินเตสิคิดแล้วว่าปัปปชิโตอันว่าบรรพชิตเอวะรูโปนามะชื่อมีอย่างนี้เป็นรูปมะยาณทิฏฐปุโพเอวะเป็นผู้อันเราไม่เคยเห็นแล้วนั่นเทียวโหติย่อมเป็นอรหันโตวา อันว่าพระอรหันต์ทั้งหลายหรือว่าหรือว่าปุคลานว่าบุคคลทั้งหลายสมาปันนา ผู้บรรลุแล้วอรหัตตมัคคังซึ่งพระอรหัตตมัคเยเหล่าใดอัตถิมีอยู่ขึ้นมานะครับโลเกในโลกอะยังภิกขุอันว่าภิกษุนี้เตสังอรหันตานังวาอรหัตตมัคคังสมาปันนังวาเตสังอรหันตานังวาอรหัตตมัคคังสมาปันนานังวาอัญญตโร เป็นแห่งพระอรหันต์ทั้งหลายหรือว่าแห่งบุคคลทั้งหลายผู้บรรลุแล้วซึ่งอรหัตมรรคเหล่านั้นหนารูปใดรูปหนึ่งโหติย่อมเป็นยันนูนะกระไรหนออหังอันว่าเรา อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วอิมังภิกขุงซึ่งภิกษุนี้ปุจไฉยังถามว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุตวังอันว่าท่านปัปปชิโตเป็นผู้บวชแล้วอุทิศะเจาะจงกังซึ่งใครอสิย่อมเป็นตัดบทเป็นกังบุกสีนะครับ โกนว่าใครสัทธาเป็นครูเตของท่านโหติย่อมเป็นวาหรือ ว่าตวังว่าท่านโรเจติย่อมชอบใจธรรมังซึ่งธรรมกัสสะของใครอิติดังนี้อิติดังนี้เลขในโสนเลขในอยู่นะครับตรงนี้ อะถะครั้งนั้นเอตังปริวิตกนังอันว่าความปริวิตกนั้นว่าอายังกาโลนว่าการนี้อากาโลโขเป็นสมัยไม่ใช่กาแลปุจิตุงเพื่อนถามปัญหังซึ่งปัญหาภิกขุงกะภิกษุอิมังนี้โหติย่อมเป็น อายังภิกขุอันว่าภิกษุนี้ปวิตโถเข้าไปแล้วอันตระครัง สู่ระหว่างแห่งเรือนจรติย่อมเที่ยวไปบินดายะเพื่อก้อนข้าว ยันนูนะกระไรหนออหังอันว่าเรามักคังแสวงหาอยู่ อันตะปัจจัยและเจกอย่างพระวันตศัพท์นะครับใช้เป็นตัว ขยายตัวอหังนะครับ โมกขธรรมังซึ่งทำเป็นเหตุผล อัตถิเกหิอุปยาตังอันชนทั้งหลายผู้มีความต้องการเข้าไปรู้แล้วอนุพันธยังพึงติดตามอิมังภิกขุงซึ่งภิกษุนี้ปิติโตปิติโตข้างหลังข้างหลังอิติดังนี้ตัวมัคคันตังนี่เป็นกริยาในระหว่างนะครับอนุพันธยังเป็นกริยากุมภาคแต่ท่านวางไว้หลัง กิริยากุมภาคนะครับเหมือนในเรื่องจักขุบาลโสอุปติโสอันว่าปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะนั้นทิสวาเห็นแล้วเถรังซึ่งพระเถระลัทธบินตปาตังผู้มีบิณฑบาตอันได้แล้วคัดฉันตังผู้ไปอยู่โอกาสังสู่โอกาสอัญญตรังจะโอกาสใดโอกาสหนึ่งด้วยขึ้นจะเข้ามาหลังทิศวานี่นะครับยัตตวารู้แล้วอัสสะนิสีทิตุกามตังจะซึ่งความที่แห่งพระเถระนั้นเป็นผู้ใคร่เพื่ออันนั่งด้วย ปัญญาเปตวาอาทาสิได้ตั้งถวายแล้วปริพาชกะปีทกังซึ่งต่างแห่งปริพาชกอัตโนของตนโสอุปติโสอันว่าอุปติสสะนั้นอาทาสิได้ถวายแล้วอุทกังซึ่งน้ำกุณดิกายะในละกจันอัตโนของตนอัสสะเถระสะแก่พระเถระนั้นภัตตกิจจะปริโยสาเนปิแม้ในการเป็นที่สุดลงรอบแห่งกิจด้วยภัตอุปติโสนว่าอุปติสสะกัตตวาครั้นกระทำแล้วอาจริยวัตตังซึ่งวัดเพื่ออาจารย์เอวังอย่างนี้ กัตตวากระทำแล้วมัทุระปฏิสันถารังซึ่งการปฏิสันถาน อัน มีรสหวานสัตทิงกับเถเรนะด้วยพระเถระกตะภัตตะกิจเจนะผู้มีกิจด้วยภัตอันกระทำแล้วอาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้ว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอินทริยานิอันว่าอินทรีย์ทั้งหลายเตของท่านวิปัสสนานิโข ผ่องใสแล้วแลชวิวันโนอันว่าสีแห่งผิวปริสุทโธ หมดจดรอบแล้วปริโยธาโต ผุดพองรอบแล้วอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุตวังอันว่าท่านปัปปจิตโตเป็นผู้บวชแล้วอุทิศะเจาะจงกลางซึ่งใครอสิย่อมเป็นโกนว่าใครสัทธาเป็นครูเตของท่านโหติย่อมเป็นวาหรือว่าตวังอันว่าท่าน โรเจสิย่อมชอบใจ ธรรมังซึ่งธรรมกัสสะของใครอิติตรงนี้นี่อาหะกล่าวแล้วเอวังอย่างนี้นะครับแล้วก็ปุจฉิถามแล้วว่าตรงนี้นะครับ ในประโยคนี้มีกริยาคุมภาค2ตัวคืออาหะกับปุจฉิ ใช้ปุจฉิตัวนี้เป็นตัวเปิด เลขในนะครับเถโรนว่าพระเถระจินเตสิคิดแล้วว่าปริพาชกานามะชื่ออันว่าปริพาชกทั้งหลายอิเมเหล่านี้ศาสนาสะปฏิปักขภูตา เป็นปฏิปักษ์ต่อพระศาสนาเป็นแล้วโหนติย่อมเป็น อาหังอันว่าเราทัสเสสามิจักแสดง คัมภีรตัง ซึ่งความที่แห่งธรรมศาสเน ในพระศาสนาเป็นสภาพลึกซึ้งอิมัสสะปัปภาชกัสสะแก่ปริพาชกนี้อิติดังนี้ทัสเสนโตเมื่อแสดง อัตโนนวกะภาวังซึ่งความที่แห่งตนเป็นผู้ใหม่อาหะกล่าวเลยว่าอาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอหังโขอันว่าเราแลนะโวเป็นผู้ใหม่ อจิระปัปปจิโตเป็นผู้บวชแล้วสิ้นการไม่นานอาคโตเป็นผู้มาแล้วอิมังธรรมวิริยังสู่พระธรรมวินัยนี้อทุนาโดยการไม่นานอัมหิย่อมเป็น อาหางั้นว่าเราณสักขิสามิจักไม่อาจเทเสตุงเพื่ออันแสดงธรรมังซึ่งธรรมวิถาเรนะโดยพิสดารตาวะก่อนอิติดังนี้ปริพาชโกอันว่าปริพาชกชื่อว่าสนชัยปริพาชโกอันว่าปริพาชกวัตวากล่าวแล้วว่าเป็นข้อสอบสนามหลวง 2522 นะครับอหังอันว่าเราอุปติโสนามะเป็นผู้ชื่อว่าอุปติสสะอัมหิย่อมเป็นตวังอันว่าท่านวะทะจงกล่าวธรรมังซึ่งธรรมอัปปังวาน้อยหรือพหุงวาหรือว่าอันมากยะถาสัตติยา ตามความสามารถอย่างไรตุงปัจจัยตัวนี้มากับพาโรแล้วก็แปลเป็นประธานเช่นเดียวกันนะครับปฏิวิชิตุงอันว่าอันรู้ตลอดเอตังธัมมังซึ่งธรรมนั้นนยสเตนะด้วยร้อยแห่งในนยสหัสเสนะด้วยพันแห่งในพาโรเป็นภาระไมหังของเราโหติย่อมเป็นอิติดังนี้อาหะกล่าวแล้วว่าตวังอันว่าท่านภาสัตสุจงกล่าวธัมมังซึ่งธรรมอัปปังวาอันน้อยหรือพหุงวาหรือว่าอันมากตวังอันว่าท่านพรูหิจงกล่าวอัตถังเอวะซึ่งเนื้อความนั่นเทียวเมแก่เราอัตโถอันว่าความต้องการอัตเถนะเอวะด้วยเนื้อความนั่นเทียวโหติย่อมมีเมแก่เราตวังอันว่าท่านกาหสิจักกระทำกาหสิตัวนี้มาจากกระธาตุนะครับแล้วก็ลงหมวดภวิสันติแล้วแปลงกระเป็นกาหะนะครับเราลบสสะทิ้งนะครับกาหสิจักกระทำพยัญชนะ ซึ่งพยัญชนะพหุงให้เป็นคำมากกิ้งทำไม อิติดังนี้วจเนครั้นเมื่อคำเอวังอย่างนี้เตนะปริพาชเกนะอันปริพาชกนั้นวุตเตกล่าวแล้วเถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวแล้วคาถังซึ่งคาถาว่าเยธัมมาอันว่าธรรมทั้งหลายเหล่าใดเหตุปะภวาเป็นสภาพมีเหตุเป็นแดนเกิดก่อนโหนติย่อมเป็นตถาคโตอันว่าพระตถาคตเจ้าอาหะตรัสแล้วเหตุงซึ่งเหตุเตสังธัมมานังแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้นจะด้วยเตสัญจะโยนิโรโทจะซึ่งอันว่าความดับใดซึ่งความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้นด้วยมหาสมโนอันว่าพระมหาสมณะเอวังวาทีเป็นผู้มีอันตรัสอย่างนี้โดยปกติโหติย่อมเป็นอิติดังนี้นะครับถ้าจะแปลให้ยากก็แปลรับยะตะนะครับอันว่าพระตถาคตเจ้าตรัสแล้วซึ่งเหตุแห่งอันว่าธรรมทั้งหลายเหล่าใดเป็นสภาพมีเหตุเป็นแดนเกิดก่อนย่อมเป็นธรรมทั้งหลายเหล่านั้นด้วยซึ่งอันว่าความดับแห่งธรรมทั้งหลายเหล่านั้นใดความดับนั้นด้วยอันว่าพระมหาสมณะเป็นผู้มีอันตรัสอย่างนี้เป็นปกติโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ปริพาชโก อันว่าปริพาชกสุตวาฟังแล้วปัทมะปทัตทวยังเอวะซึ่งหมวดสองแห่งบทที่หนึ่งนั่นเทียวปฏิตหิตั้งอยู่เฉพาะแล้วโสตาปฏิปเลในโสดาปฏิผลสหัสนยสัมปันเน อันถึงพร้อมด้วยใน1,000เถโรนว่าพระเถระปทัตทวยังยังหมวดสองแห่งบทอิตรังนอกนี้นิฏฐาเปสิให้จบแล้วโสตาปันนกาเลในการแห่งปริพาชกเป็นพระโสดาบัน โสปริพาชกวนว่าปริพาชกนั้นโสตาปันโนเป็นพระโสดาบันหุตวาเป็นอุปริวิเศเส ครั้นเมื่อคุณวิเศษในเบื้องบน อัปปวัตตันเตไม่เป็นไปอยู่สันลเขตวากำหนดแล้วว่าการนังอันว่าเหตุเอตวัตถุมิในเรื่องนี้ปวิสติจักมีอิติดังนี้อาหะกล่าวแล้วเถรังกะพระเถระว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญตุมเห็นว่าท่านทั้งหลายมาอุปริธรรมเทศนังวัฏยิทะยายังพระธรรมเทศนาให้เจริญแล้วในเบื้องบน รวบเต็มนาจเนื้อความนะครับวจนังอันว่าคำเอตกังเอวะมีประมาณเท่านี้นั่นเทียวโหตุจงมีเถิดสัทธาอันว่าพระศาสดาอามหากังของเราทั้งหลายวสติย่อมประทับอยู่กุหญิงฐาเนนะที่ไหนอิติดังนี้เถโรนว่าพระเถระอาหะกล่าวว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุสัทธานว่าพระศาสดาอามหากังของเราทั้งหลายวสติย่อมประทับอยู่เวฬุวเนในพระเวฬุวันอิติดังนี้ปริพาชโกอันว่าปริพาชกอาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญเตนะหิถ้าอย่างนั้นตุมเหอันว่าท่านยาถะจงไปปุระโตข้างหน้าสายโกนว่าสหายเอโกคนหนึ่งไมหังของกระผมอัฐิมีอยู่ จะอหนึ่ง กติกาอันว่าความนัดหมายอัญญมัญญังซึ่งกันและกันอามเหหิอันเราทั้งหลายกตากระทำแล้วว่าโยปุคโลอันว่าบุคคลใด อธิคจติย่อมถึงทัพอะมะตังซึ่งทำอันไม่ตายแล้วปะทมังกรโสปุคโลอันว่าบุคคลนั้นอาโรเจตุจงบอกอิติดังนี้อหังอันว่าข้าพเจ้าโมเจตวาเปลื้องแล้วตังปฏิญญังซึ่งปฏิญญานั้นขเยตวาพาเอาสหายกังซึ่งสหายอาคมิสามิจักมาสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาตุมหากังคตะมัคเคนะเอวะโดยหนทางแห่งท่านทั้งหลายไปแล้วนั่นเทียวอิติดังนี้นิปติตวาหมอบลงแล้วปาเทสุใกล้เท้าทั้งหลายเถระสะของพระเถระปัญจับปฏิทิเตนะด้วยอันตั้งไว้เฉพาะซึ่งองค์ห้ากัตตวากระทำแล้วปทักขินังซึ่งการประทักษิณติขัดตุงสามครั้งอุยโยเชตวาส่งไปแล้วเถรังซึ่งพระเถระปริภาการามาพิมุขโข ผู้มีหน้าเฉพาะต่ออารามของปริพาชกอาคะมาสิได้ไปแล้วโกลิตะปริพาชโกอันว่าปริพาชกชื่อว่าโกลิตะที่สวายเห็นแล้วตังสหายกังซึ่งสหายนั้นอาคัจฉันตังผู้มาอยู่ทูรโตวะแต่ที่ไกลเทียวจินเตตวาขึ้นมานะครับคิดแล้วว่าอัจฉะในวันนี้มุขวันโน อันว่าสีแห่งหน้าสหายกาสะแห่งสหายไมหังของเราอัญญะทิวเสสุมุขวันโนวิยะเป็นราวกับว่าสีแห่งหน้าในวันอื่นทั้งหลายโหติย่อมเป็นนะหาไม่ได้อมตังอันว่าอมตะอธิคตังเป็นคุณอันสหายนี้ถึงทับแล้วอันนี้นะตัวนี้นะครับมาจากอิมะศัพท์โยกสหายเคนะเข้ามานะครับภวิสติจักเป็นอัฏฐาแน่แท้อิติดังนี้ปุชิถามแล้วอมตาที่ขมังซึ่งการบรรลุซึ่งอมตะโสปิอุปติสสะปริพาชโกอันว่าปริพาชกชื่อว่าอุปติสสะแม้นั้นปฏิชานิตวาปฏิญญาแล้วว่าเอาโสดูก่อนท่านผู้มีอายุอามะเอออมตังอันว่าอมตะเมอันเราอธิกตังถึงทับแล้วอิติดังนี้อภาสิได้กล่าวแล้วคาถังซึ่งคาถาตังเอวะนั้นนั่นเทียวก็ขอให้นักศึกษาได้ติดตามตอนต่อไปนะครับ